มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ทุกวันนี้ครอบครัวคุณมีสัมพันธภาพที่ดีกันอยู่หรือเปล่าครับคำถามนี้เราจะมีคำตอบในรายการคนตัวเบาครับ
สิ่งที่ครอบครัวจะทำร้ายกันได้มากที่สุดนะครับ มีอยู่ข้อหนึ่งนั่นคือเรื่องวาจา มันมีอยู่จริงนะครับ มันมีอยู่จริงที่ ที่ในครอบครัวแล้วเราเปลี่ยนคนบางคนไม่ได้ มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ครอบครัว ไม่แย่ไปกว่านี้ หรือดีขึ้นได้อย่างเร็วที่สุดก็คือการ ดูแลรักษาคำพูดของเรา
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณวศินจะมาชวนพวกเราเรียนรู้และเข้าใจความจริงเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว คำพูดหรือวาจาเป็นเรื่องราวสำคัญที่สุดเลย คิดก่อนพูดเราเคยได้ยินเราเคยรู้สิ่งเหล่านี้แต่แน่นอนครับและเราดำเนินกันอย่างไรเราใช้เรื่องของคำพูดกันในครอบครัวอย่างไรวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องสัมพันธภาพที่มีเรื่องของการระมัดระวังคำพูดเป็นหัวใจหลักสำคัญที่จะทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวของเราดีงามไปตั้งใจเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
ที่จริงปัญหาครอบครัวเนี่ยครับ มันคือปัญหาที่ เป็นปัญหาที่ทุกๆคนมี เพียงแต่ว่าเราไม่ไปรู้ครอบครัวของเขาเท่านั้นเอง อันนี้คือถ้าเราไปคุยกัน จับกลุ่มคุยกันจะพ่อพ่อก็จะเจอปัญหา แบบพ่อเจอแม่แม่มาจับกลุ่มคุยกันเลยลูกก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกัน ครอบครัวเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามนุษย์แต่ละคนนะครับ แต่ละคนมีนิสัยใจคอที่มันแตกต่างกัน แล้วก็มาอยู่ร่วมกัน แล้วส่วนใหญ่ในครอบครัวก็ไม่ได้มีการออกแบบในการอยู่ร่วมกัน แบบชัดเจน เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันในครอบครัวเนี่ยเราอยู่ใช้ระบบความเคยชิน แต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมองค์กรประจำครอบครัว จนมันติดเป็นเรื่องปกติ เช่นเมื่อสักครู่ที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า เช่นครอบครัวนี้ลูกเป็นใหญ่ ครอบครัวนี้สามีเป็นใหญ่ ครอบครัวนี้ภรรยาเป็นใหญ่ ครอบครัวนี้คนนี้ต้องยอมคนนี้ พวกนี้มันเกิดจากการที่เราอยู่กันมานาน จนมันกลายเป็น เป็นพฤติกรรมปกติไปแล้ว เราก็จะเห็นว่าเวลาที่คนอื่นเขาแนะนำอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็มักจะใช้กับครอบครัวของเราไม่ได้ เพราะแต่ละครอบครัวมันเป็นปัญหาแบบปัจเจกอะครับ ครอบครัวใครก็ครอบครัวมัน ทีนี้ผมคิดว่าเวลาที่ครอบครัวเรามันใช้ชีวิตมานานๆเนี่ย เราต้องรู้จักประเมิน ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันรีเซ็ตกันใหม่เนี่ย มันเริ่มต้นง่าย แต่คำว่าประเมินเนี่ยหมายความว่าเราต้องประเมินว่าไอ้ความสัมพันธ์ของครอบครัวเราเนี่ยมันอยู่ในขั้นไหน ระหว่างเรากับคนเนี้ยอยู่ในขั้นไหน ถ้าเป็นขั้นที่ดีๆอยู่อันนี้ง่ายก็คือรักษาอย่าให้มันไม่ดี แต่ถ้ามันมีรอยร้าวแล้วอะไรแล้วเนี่ยบางทีมันรักษาทันทีมันทำไม่ได้ มันอาจจะทำได้แค่ว่าทำยังไงไม่ให้มันแตก หรือทำยังไงไม่ให้มันเลวร้ายมากกว่าเดิม หรือบางครอบครัวแตกกันไปแล้วเนี่ยมันอาจจะกลับมาดีกันไม่ได้แต่ทำยังไงมันอาจจะไม่ได้แตกไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมคิดว่าต้องประเมินก่อน เช่นเวลาเราจะพูดคุยกับคนในครอบครัวเนี่ยเราอาจจะต้องประเมินว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยยังเป็นคนที่เขาฟังไหมไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับมนุษย์เราเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดนะเราไม่ได้ฟังว่าเขาพูดอะไร แต่เราจะฟังว่าใครเป็นคนพูด ในหลักเกณฑ์จริงๆอ่ะเราควรจะฟังว่าเขาพูดอะไรนี่คือดี ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลถูกไหมไม่เอาตัวบุคคลเข้ามาดูว่าเขาพูดอะไรแล้วเราก็วิเคราะห์จากสิ่งที่เขาพูดแต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มันเต็มไปด้วยกิเลสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูก่อนเราจะไม่ได้ดูว่าเขาพูดอะไร แต่เราจะดูว่าใครพูด เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับตัวเราต้องประเมินก่อนว่าตัวเราเราพูดกับเขาแล้วน้ำหนักของตัวเราที่มีต่อเขาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน หลายๆอย่างเนี่ยดีที่สุดก็คือพูดให้น้อยลง หรือพูดผมเชื่อว่าความเป็นครอบครัวเนี่ยครับเวลามีปัญหาใดก็แล้วแต่มันผ่านการพูดมาหลายครั้งแล้ว มันไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวหรอก เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันไปสู่จุดที่ถ้าเราประเมินตนเองได้ว่าเออเราพูดกับเขาแล้วเขาไม่ฟังเราอาจจะต้องหาคนที่ที่เขาฟังมาคลี่คลายปัญหาพวกนี้พร้อมกันนี้ก็คือไม่ทำให้อะไรต่างๆมันแย่ไปกว่านี้ สิ่งที่ครอบครัวจะทำร้ายกันได้มากที่สุดนะครับมีอยู่ข้อหนึ่งนั่นคือเรื่องวาจา วาจาเนี่ยเราทำร้ายกันได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ครอบครัวไม่แย่ไปกว่านี้หรือดีขึ้นได้อย่างเร็วที่สุดก็คือการดูแลรักษาคำพูดของเรา ถ้าเราย้อนกลับไปสมัยที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยเราดูเรื่องการสื่อสารนะครับเราจะใช้การสื่อสารแบบในเรื่องของทางกาย เช่นการโอบกอด การจับอย่างเงี้ยถ้าเราไปดูผู้ป่วยระยะสุดท้ายนี่ครับเขาก็จะให้กลับมาใช้การสื่อสารระบบนี้ใหม่ เพราะการสื่อสารระบบนี้มันตรง และมันก็รู้สึกถึงกันได้มันจริงมากที่สุด พอเราเริ่มโตขึ้นเราจะใช้การสื่อสารแบบชั้นเดียว คือเราจะพูดอะไรตรงไปตรงมาเช่นหิวหิวข้าวเราจะบอกหิวข้าวหรือโกรธหรือไม่ชอบเราจะบอกว่าไม่ชอบ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยด้วยเรามีการศึกษาที่มากขึ้นมีประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้น เราเริ่มใช้การสื่อสารหลายชั้นกับครอบครัวของเรา การสื่อสารหลายชั้นเนี่ยเช่นการประชดประชันต่างๆหรือแม้แต่เราอยากจะให้เขาทำแบบหนึ่ง แต่เราไม่บอกเขาตรงๆเราอาจจะไปถามเขาว่าไอ้ที่คุณทำอยู่เนี่ยมันดีไหมอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าแทนที่เราอยากให้เขาทำอะไรเราจะบอกเขาตรงๆถูกไหมครับ แต่ทีนี้ปัญหามันคือเราใช้การสื่อสารแบบ ซับซ้อนน่ะ นานๆ พอเราใช้การสื่อสารแบบซับซ้อนในระบบที่ซับซ้อนนานๆนะครับถึงจุดหนึ่งมันกลับมาใช้การสื่อสารแบบชั้นเดียว ไม่ได้ เพราะเราชินกัน ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้คนครอบครัวอยู่อยู่ห่างกันมากขึ้น แล้วการพูดจาเราลองจินตนาการดูครับถ้าครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ไม่ไม่ฟังเหตุผลซึ่งกันและกันละเพราะว่ามองว่าคนคนนี้พูดอันนี้ปัญหาที่หนึ่ง พอเราไม่ฟังเหตุผลซึ่งกันและกันเนี่ย เวลาการสื่อสารของเราเราเริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้น อันนี้คือเรื่องที่สอง และอันที่สามก็คือเราไม่พูดอะไรตรงไปตรงมา ไม่พูดตรงไปตรงมาแบบนุ่มนวลนะครับ เราไม่พูดอะไรตรงไปตรงมาเราประชดประชันกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเชื่อมคนสองคนเนี่ยมันแทบจะ แทบจะหายไปเลยแทบเชื่อมเรื่องการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นในครอบครัวเราเนี่ยเราจะเห็นว่าถามว่ามันรักกันไหมมันก็รักกัน แต่คุยกันไม่ได้ คุยกันไม่ได้เมื่อเนื่องจากไอ้สะพานการสื่อสารเนี่ยมันถูกตัดขาดไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับในครอบครัวเนี่ยจะทำให้ปัญหามันลดลงต้องเริ่มจาก จากการทำให้การสื่อสารมันมันทำให้การสื่อสารดีขึ้นได้ และบางครั้งการสื่อสารที่ดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นจากบทสนทนาอะไรบางอย่างส่วนใหญ่เราลองสังเกตดูนะครับในครอบครัวเนี่ยเราจะคุยกันแต่เรื่องสำคัญ แต่เราไม่ค่อยคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะ เราจะคุยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นปัญหา หรือเรื่องที่มันสำคัญสำหรับครอบครัว แต่เราไม่ค่อยคุยกันแบบเพื่อนเพื่อนเนี่ยเราสังเกตดูทำไมเราถึงสบายใจในการคุยกับเพื่อน เพราะคุยกับเพื่อนมันไม่มีถูกไม่มีผิด มันเป็นการคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่นเราคุยกันเรื่องการท่องเที่ยวที่ประเทศจีน เป็นยังไงเธอเห็นเป็นยังไงการท่องเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไง หรือว่าเธอเห็นว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไงต่อไปโลกอนาคตมันจะเป็นยังไงเราไม่ค่อยคุยเรื่องพวกนี้ แต่เราคุยกันว่าเออเธอจะไปเรียนที่ไหน อีกหน่อยจะทำมาหากินอะไร ทำไมเรื่องนี้วันนั้นถึงไม่ไป ทำไมวันรวมญาติวันนั้นไม่ไปเงี้ยเราจะคุยแต่เรื่องพวกนี้ครับ แล้วเราก็ตีความเรื่องพวกนี้ว่าการสื่อสารในครอบครัว แต่จริงๆการสื่อสารในครอบครัวเนี่ยมันควรจะคุยในเรื่องที่แสดงทัศนคติกันได้ด้วย ไม่ควรจะคุยแต่เรื่องที่มันเป็นประเด็น ในทางกลับกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนสองคนนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ในเรื่องทั่วๆไปครับไอ้ปัญหาที่มันเป็นประเด็นเนี่ยมันจะค่อยๆ เปิดใจคุยกันได้มากขึ้น แต่ส่วนใหญ่เราจะเลือกเวลาเราใช้คำว่าเอ้ครอบครัวมันต้องมีการพูดคุยนะเรามักจะตีความว่าการพูดคุยว่าถามว่าเขาจะทำอะไร เขารู้สึกยังไงพวกนี้ครับพวกนี้มันเป็นการพูดคุยก็จริงแต่มันเป็นแค่ส่วนเดียว แต่เรื่องอื่นๆเราก็ต้องพูดคุยด้วย ต้องกลับมาฟื้นฟู
คุณพระสินมาชี้ให้เราเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าครอบครัวคือการที่กลุ่มคนที่มีลักษณะนิสัยต่างกันมาอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นแน่นอนครับโอกาสที่เราจะไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันเกิดขึ้นแน่ๆแล้วหัวใจสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญคือการสื่อสาร และการสื่อสารของมนุษย์เนี่ยจริงๆดีที่สุดเลยคืออะไรครับสื่อสารทางกายโอบกอดสัมผัสกันเนาะครอบครัวคุณทำแบบนี้กันอยู่อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าครับ และแน่นอนครับเวลาเราสื่อสารกันด้วยวาจาเนี่ยพื้นฐานก็คือการสื่อสารด้วยวาจาชั้นเดียวง่ายๆเลยหิวข้าวก็บอกว่าหิวนั่นคือการเรียนรู้ของมนุษย์แต่พอมนุษย์เติบโตขึ้นเนี่ยเรากลับมีการสื่อสารที่ซับซ้อนขึ้นเรามีการประชดประชันเรามีการพูดอ้อมๆไม่ตรงไปตรงมานั่นแหละครับมันเริ่มจะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือสัมพันธภาพที่มีปัญหาหรือมีข้อขัดแย้งกันในครอบครัวได้และบรรยากาศนี้มันจะเกิดขึ้นทีละระดับทีละระดับและเมื่อเริ่มเกิดความไม่เข้าใจกัน การสื่อสารระหว่างกันก็จะเริ่ม ไม่พูดกันตรงไปตรงมาไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผลแล้วครับ แล้วก็มีกระบวนการที่เป็นยังไงครับเริ่มรุนแรงขึ้นใช้ความรุนแรงมากขึ้นจากนั้นก็มีอะไรก็ เลี่ยงเลี่ยงกันไปหลบหลบกันไปพูดกันไปเลี่ยงกันไปและนั่นคือประเด็นที่สำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารเราต้องหันมาแลกเปลี่ยนกันอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นค่อยๆทำกันมากขึ้นและเรื่องนี้มีรายละเอียดที่ซับซ้อนที่เราควรจะเรียนรู้และเข้าใจกันครับเราต้องเรียนรู้กันต่อไปอีกสองตอนเลยครับยังไงวันนี้เราจับหลักได้แล้วนะครับว่าการใช้วาจาสื่อสารกันคือหัวใจสำคัญในการที่จะดูแลรักษาหรือเพิ่มพูนสัมพันธภาพของครอบครัวครับ ปัญหาในครอบครัวปัญหาความสัมพันธ์เราก็ต้องไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นหรือขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกันครับถ้าจะป้องกันความหนุ่มความสาวก็ Lowland Nature Code ครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ให้การสนับสนุนรายการด้วยดีตลอดมาครับปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับ Lowland Nature Code ครับและขอบคุณคุณประสิทธิ์มากๆเลยและคุณประสิทธิ์จะมาบอกเราอีกนะครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงในตอนต่อไปและขอบคุณที่สุดก็คือคุณผู้ชมทุกคนเลยครับที่เรียนรู้เพื่อจะเข้าใจความจริงและมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันกับรายการคนตัวเบาครับและพบกับผมอำนาจทัศนีกุลได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
ปา ปาดาดาปา ปาดาดาปา ปาดาดาดา ปาดาดาปา ปาดาดาปา คนตัวเบา
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย